คราวนี้ครูจะ ให้หนู ครูจะกำหนด ให้หนูดูบางอย่าง สมมุติ ครูสมมุตินะฮะ สมมุติตรงนี้ สมมุติตรงนี้ให้ ว่า ถ้าหากว่าบอกว่า มี หนี้สิน ค้างชำระ 10,000 แล้วปรากฏว่า เขาบอกว่า ให้ มี จริงๆถ้ากรณีค่าชำระบัญชีนะคะ ถ้ากรณีค่าชำระบัญชีความจริงถ้าค่าชำระบัญชีที่มีการตกลงกันตั้งแต่แรกนะ ครูต้องบอกหนูไว้นิดนึง ถ้าหากว่ามีการตกลงค่าชำระบัญชีไว้ตั้งแต่แรก จะต้องกันเอาไว้ทุกๆงวด นะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะครูต้องขอบอกเอาไว้นิดนึง นะคะ ครูก็จะ เอาแค่ว่าเอาเป็นอย่างนี้ละกันเนาะ เอาเป็นว่าสมมุติละกันว่า เป็นค่าใช้จ่าย ที่เขาจะต้องจ่ายครั้งสุดท้ายนี้ละกันแต่ต้องบอกหนูก่อนล่วงหน้านะคะ ถ้าสมมุติว่าคือการชำระบัญชีนั้นนะคะ สามารถที่จะจ้างบุคคลภายนอกมาเป็นผู้ชำระบัญชี แล้วก็กรณีการจ้างบุคคลภายนอกมันก็ต้องมีการตกลงราคากัน นะคะถ้าหากว่าโจทย์กำหนดแต่แรกเลยนะคะว่ามีค่าชำระบัญชีเท่าไหร่ หนูจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องกันเอาไว้ทุกงวดที่มีการ ต้องกันเอาไว้ทุกงวดที่จะมีการจ่ายคืนทุนในตรงนี้นะ คือแทนที่เนี่ยกันเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ 7,600 แบบนี้นะคะ ถ้ามีค่าชำระบัญชีอีกหนูก็ต้องบอกว่ากันไว้สำหรับเป็นค่าชำระบัญชีแบบนี้นะคะ นะคราวนี้ ครูมาสมมุติตรงนี้ละกันเอาขั้นสุดท้ายให้หนูดูว่ามีหนี้สินค้างชำระเท่านี้แล้วก็ การ เงินสดละกัน นะคะเป็นค่าใช้จ่าย เพราะว่าการชำระบัญชีมันยังไม่เสร็จสิ้น ครูสมมุติว่าการเงินสดเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ 3,000 บาท นะคะการเอาไว้เท่ากับ 3,000 บาท เพราะนั้นเท่ากับว่า ต้องหักเงินออกไป นะคะหักออกไป กันเอาไว้ดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะจ่ายเพียงแค่ 24,800 บาท ให้สังเกตนะคะ เราจะต้องจ่ายเพียงเท่านี้ อันนี้คือ จำนวนเงิน ที่ สามารถ จ่ายคืน หุ้นส่วน ผลตรงนี้อะไรบ้างที่จะเปลี่ยนไป ก็มีตัวนี้ที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนยังไงคะ เอาตรงนี้เปลี่ยนยังไงเอาให้หนูดูเนาะ ตัวนี้เปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนตรงที่เรียกว่า เงิน จำนวนเงินนะคะคือ 24,800 ที่เราจะเอามาจ่ายคืนทุนได้คือตัวนี้ละ คราวนี้ <coughs> เราจ่ายตามที่ว่าที่เราทำผังออกมานะคะ 9,200 24800 ลบ 9,200 ก็คือ 600 อันนี้ ก็เป็น 5 เป็น 1 ถูกไหมคะ 15,600 นะคะเพราะฉะนั้น ก็จะเท่ากับ 15,600 ที่จะ แบ่งกันในอัตราส่วนนี้ อัตราส่วนนี้นะคะ แล้วก็เอา10เป็น นะคะ 3,000 ถูกไหมคะ โอ้ไม่ถูก2 6 12 2เป็น10โอเค เดี๋ยวเช็คดูเองแล้วกันนะคะว่าตัวเลขได้ไหมอันนี้โจทย์ตั้งขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ 6,240 6,240เอาดู2 0 8 2 2 4 2 6 12 0 0โอเค ตัวเลขใช่นะคะ อ้าว ทำตรงนี้ให้หนูดูนิดนึงบวกมาเสร็จปั๊บเพราะนั้น จำนวนเงินที่จะได้คืน อำนวยเท่านี้ อัมพรบวกกันลงมา ก็เป็น10 8 4 0อันนี้ก็จะ10นี่โอเค ก็จะเป็นการคืนเงินกู้ที่เหลือ 1,120 คืนทุนอันนี้ไม่มีทุกอย่าง อันนี้ ไม่มีโอเค เอานะ เราก็มาทำงบชำระบัญชีต่อ จ่ายคืนทุนก็คือจะจ่ายเพียงแค่2 4 2 4 8 0นะ จ่ายตัวนี้อ้าว 2,000 ตัวนี้ 1 1 2 0 10840หนูดูนะคะ เงินสดจะเหลือ 13,000 สินทรัพย์ เอาหักออกเหลือ 7320 เหลือ 1 4 6 ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น 1 4 6 4 0 คราวนี้ถ้าตามขั้นตอนเลย ขั้นตอนตรงนี้ สินทรัพย์ ขายไม่ได้ตัดทิ้งหมดอันนี้คุณจะใช้เหมือนเดิมนะ ใช้เหมือนเดิม เพื่อให้ ดู คือแก้โจทย์นิดนึง ตรงนี้ก็ถูกหักออกไป สินทรัพย์ขายไม่ได้ก็ 6,720 13,440 13,440 เหลือเท่าไหร่ เหลือทุนเท่าไหร่นะคะ เหลือเท่ากับ 0 0 เป็น 6 ถูกไหมคะ อันนี้ 0 0 เป็น 2 เป็น 1 1,200 อ้าว นะ เงินสด 13,000 อันนี้หมดแล้วนะ หนี้สิน จ่ายชำระหนี้สิน 10,000 จ่ายชำระหนี้สิน 10,000 หนี้สินหมดเงินสดเหลือ 3,000 อย่างนี้นะคะ พอสุดท้ายเสร็จ เราก็ทำไมรู้ไหมคะ เราก็เป็นการ จ่าย ค่าใช้จ่าย นะคะสมมติค่าใช้จ่ายตรงนี้เขาทำเอาไว้แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่าย เราเอา 3,000 เนาะแบ่ง2ต่อ2ต่อ4ไอ้2ต่อ4ต่อ4ก็คือ ถูกไหมคะ 3,000 20% ก็คือ600ถูกนะคะ 40% ก็คือ 1,200 แบบเนี้ย ที่ทำให้หนูดูเพื่อให้ดูว่าเกิดสมมุติว่าถ้าเรามีการอะไรอย่างอื่นเอาไว้อีกมันก็จะบัญชีทุนมันก็จะแสดงยอดคงเหลือแบบนี้เอาไว้แล้วเราก็ต้องทำต่อเพราะนั้นพอสุดท้ายจบมันก็จะจบแบบนี้ ครูก็จะสรุปให้ฟังใหม่นะคะ ว่า สำหรับแผนผังการคำนวณจำนวนเงินและลำดับการจ่ายคืนทุนให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนนั้น ก็คือทำให้บัญชีทุนของผู้เป็นหุ้นส่วน รับภาระขาดทุนสูงที่สุดโดยใช้อัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนของเขา นะคะโดยใช้อัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนของเขาพอหลังจากนั้นมาแล้วนะคะ ก็ดูจากคนที่รับภาระผลขาดทุนได้มากที่สุดก่อนคนที่ได้มากที่สุดมากกว่าคนที่สองเท่าไหร่ ก็เริ่มนะคะก็เริ่มหักออกมา ก็คำนวณแต่หนูจำไว้นะคะมันมากกว่า 10,000 แต่ 10,000 นี้เป็น 10,000 ในผลขาดทุนของห้าง ไม่ใช่ของหุ้นส่วนคนเดียวของห้างนะคะแต่ถ้าหากว่าคนนี้ ส่วนแบ่งกำไรของเขาคือ4/10 หรือ 40% เพราะนั้นถ้าหากมีการคืนทุนจำนวนแรกนี้เราก็ต้องเอา40มาคูณ 40% มาคูณ 10,000 เพราะนั้นก็ได้คืนแค่ 4,000 นะคนนี้พอคนที่2เราก็เทียบนะคะพอขั้นที่2เราก็เทียบต่อไป เราก็เอาคนที่น้อยที่สุดมาหักออกต่างกันอยู่เท่าไหร่ต่างกัน 50,000 50,000 สองคนนี้เขาแบ่งอย่างไร นะเราก็เอามาคิด ตรงนี้เราก็เอาใช้อัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนมาคิดแล้วเราจึงค่อยรวมออกมานะคะรวมออกมาซึ่งสรุปออกมาว่า 4,000 นี้คือจำนวนแรก ถ้าหากว่าภายหลังการชำระหนี้สินแล้ว ภายหลังการชำระหนี้สินแล้วอัมพลจะได้คืนทุน 4,000 นะคะถ้ามีเงินเท่าไหร่ก็ตามอัมพลได้ก่อน 4,000 ถ้าเหลือจากนั้น ก็จะมาดู2คนนี้ที่เขาจะแบ่งตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนและเหลือจากตรงนี้หักออกไปเมื่อไหร่ จึงจะค่อยมา3คนได้ นะคะครูยกตัวอย่างสมมุตินะคะสมมุติว่าในงวดแรกอันนี้เราได้ออกมาแค่ 34,800 เนาะเราได้มา 34,800 ถ้าในงวดแรกมันออกมาเป็น 50,000 ถ้าในงวดแรกออกมาเป็น 50,000 เพราะฉะนั้นครูบอกหนูได้เลยนะคะ อัมพลได้ไปก่อนเลยอันดับแรก 4,000 นะคะคือได้ไปก่อนเลย 4,000 คุณตั้งเอาไว้ที่ 50,000 นะจะให้หนูดูนะ อัมพลได้ก่อน 4,000 4,000 แรกนี่อัมพลได้ไป นะแล้วหนูเห็นว่าพอเอา 4,000 เป็นลบออกจาก 50,000 มันเหลือ 46,000 46,000 มันก็อยู่ในยอด 40,000 40,000 ก็คืออัมพรก็จะได้ไปเท่ากับ 20,000 อัมพร 20,000 นะคะแล้วก็อัมพลอีก 20,000 นะคะก็อย่างนี้แล้วเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก 6,000 เหลืออีก 6,000 6,000 นี่นะคะจึงมาแบ่ง 20 20 ก็คือเท่ากับ 1,200 2,400 นะคะแล้วก็ 2,400 เพราะฉะนั้นจึงค่อยรวมออกมาว่า แต่ละคนได้คืนเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับ ตัวนี้นะคะที่เราต้องทำออกมานะคะหนูต้องสรุปมาให้ได้คราวนี้เวลาที่หนูทำจริงๆนะคะจะบอกไว้เลยว่าในตัวงบชำระบัญชี วิธีการของการคำนวณเงิน จ่ายคืนทุนคือทำรายละเอียดนะคะรายละเอียดการคำนวณเงินคืนทุน งบชำระบัญชีทำออกมากับวิธีทำผังเวลาทำงบชำระบัญชีออกมาตัวงบจะเหมือนกันแต่รายละเอียดจะต่างกัน อันนี้ขอย้ำนะคะงบจะเหมือนกันแต่รายละเอียดมันจะต่างกันเอานะคะ ก็ ถ้าไม่เข้าใจหนูต้องดูซ้ำนะคะ ถ้าไม่เข้าใจต้องดูซ้ำคราวนี้การบ้าน นะคะ จะสรุปให้ฟังนะคะการบ้านที่หนูจะต้องทำ การบ้านนะคะมี ครูขอเริ่ม ข้อ 4 7 8 9 12 นุชว่า2ข้อนี้ ครูให้ทำทั้งสองแบบ ส่วน 7 8 9 นั้น ส่วน 7 8 9 นั้นนะคะ ทำเฉพาะผังเท่านั้น โอเคค่ะ